อันหัวเนี่ย
ว่ามันฟังก็จะติดไปไหน
แม่ว่าสิให้เฮ็ดไหมได้เนี่ยหัวเนี่ย
ผมรู้จักแล้วผมบ่ทันได้จ้างเพิ่นมา
เออ
ผมให้เพิ่นหยับเขามาอยู่
ฟังหลักฟังหลักนะคันมันเจียดคือตัด หลักตั้งจะไปเอาออกหลักแดนได้ต่อมได้พวกนั้นน่ะ
อ๋ออันนี้ผมฟังตามหลักเก่ามัน
อันละเก่ามันนั่นนั่นเนี่ยจังเสียมันน่าเกลียดเนี่ยแม่ว่าเฮ็ดอัน
มันบ่ดี
เฮ็ดให้มันถูกต้องซะเนี่ย ไม้ต้นนี้เป็นของพ่อแม่ได้เนี่ยไม้เนี่ย
เอาเสาเก่ามันก็อยู่พุ่นสั่น
ฮะ
เนี่ยเสาเก่ามันเนี่ย
เสาเก่านั่นล่ะมันอันขึ้นมามันอยู่ในนั่นล่ะ แต่ว่าไม้ตัวนี้มันติดนั่นอยู่
คื อเสาเก่ามันก็อยู่นี่เนาะ
เสาเก่าน่ะ ให้ฟังจังซี่นะ เสาเก่าตัวเสาไม้อยู่นี่ปั๊บของบางตัวต้องมาฝังติดเสาไม้
ฟังแนบนี้ แล้วก็เอาลวดน้ำเนี่ยแนบมันก็สิมาอยู่ซื้อนี่เนี่ยมันก็บ่มากินหลายดอก
มันติบ้านนี่มันติบ้านนี่แหละนะมันติบ้านนี่แหละนะตามนั่นน่ะเนี่ย
มันหันบ่งามตา ฟังไหมแล้วก็แล้วดอก
ฟังไหมเรากันนั่นดอกพ่อ
หากินมึงเนี่ย
ช่วยแวะไปหาคือกัน เดี๋ยวผมจะบอกกันเขาไม่ให้บอก
ที่แรกนะผมก็ถามเราอะนะ เพิ่นก็ว่าต้นผักกระเดาเนี่ยของเรา พอตุ้ยได้เป็นคนว่าน่ะ มาต้นผักกระเดาเนี่ยของเราเพราะว่าเสามันอยู่พุ่นเพิ่นก็มาเบิ่งกัน มันก็ว่าต้นผักกระเดาของผู้ผมเอาผมก็ได้ว่าเอาเพิ่นตามเพิ่นคือบ่มาบอกผมสั่นผมก็ได้ว่าจังซี่
บ่แล้วผักกระเดามันที่เป็นห้องทั้งนั่นจังไดเนาะผักกระเดาเป็นห้องกี้กะเบิ่งอันห้อยลวดหนามเก่ามันอยู่เพียหม่องพวกเธอ
อันนี้เสาเก่าครับบ่อันนี้บ่อยู่พี่สุดมันนี่ฟังแล้วเบิดคือเบิดเนี่ยอันนี้คืออันหัวเก่าเบิด
ถมติดเพีย
ความเอาครับ เนี่ย
ต้องให้มันอยู่
นี่แหละมันสิมีมันสิบ่ตรงแค่ตัวนี้ มองนั่นพอผมฟังมันเบิด เบิ่งเบิดเด็ดผู้ว่านั่นเพิ่นก็มาเบิ่งคนที่ว่าฝันมาฟังนี่เพิ่นว่าฟังตามนี่เลยเพิ่นว่า แต่ว่าหม่องนี้ที่แรกกันเพิ่นมาเสียผมมาเพราะว่ามันบ่ ตรงผมว่าน่ะ
เพราะว่าตามที่เกียรติมานั่นเกียรติมาสุดมาติดหลักไม้พอดี
มันติดหลักไม้
วันนี้หลักปูนมันอยู่นอกหลักไม้ปะเนี่ย
นั่นละเพราะว่ามันบ่ตรงแน่นอนนะตรงเบิดเพราะว่ามันนั่นผมฟังมาตามเสาที่ว่าผมถอนออกเนี่ย ผมก็เลยเอ้ามันคือเบี้ยวของแม่งซีผมว่าน่ะ
อันนี้พี่กับน้องเพิ่นผู้นั้น พี่ชายใหญ่อยู่พุ่นอันนี้อีกคนนึง นี่ล่ะมันมีปัญหาตอนนี้ล่ะ
แล้วที่ที่มีปัญหากันข้างเคียงกันมันเป็นที่ทำอะไรก่อน
เขาว่าจั่งใดก่อครับ
กูเป็นปลัด
กูเป็นปลัด กูเป็นปลัดกูเฮ็ดจังใดก็ได้กูรอบจังซี่แล้วกูเดี๋ยวจังซี่
อืม
กูเอาจัง
อืม
กูบ่ลื้อให้
ซี่กูบ่เลือกกูบ่ยอมเลือก
อืมอืม
เอาสิไปเอื้อนพ่อเฒ่าตัวมาไปแต่ว่ากับพ่อเฒ่าตัว พ่อเฒ่าผมบ่เจียวบ่นั่นบ่เป็นซื้อพ่อเฒ่าผมที่นี่เป็นซื้อผมนั่น
อืม
บัดนี้ไปเบิ่งโฉนดลงนสถานแล้วมันบ่แม่นเป็นซื้อเมียเขา
อืม
ซื้อเมียแต่ว่าพ่อเฒ่านั่นล่ะมาเฮ็ดอยู่เป็น
อืมอืม
พ่อเฒ่ามาเฮ็ดอยู่ประจำพ่อเฒ่าไม่เฮ็ดนาเฮ็ดหยังก็โดยมากลูกเขยลูกสาวเพิ่นก็บ่ค่อยออกมาดอก
ประจำน่ะ
แนวเดิมอยู่ไสแม่
เนี่ยแนวเดิมมันน่ะเนี่ย
เนี่ยครับเนี่ยแนวเดิมมันนะครับ
อืม
แนวเดิมมันเนี่ย
นี่คือแนวเดิมเนี่ย
มันตียิงขาจากหลักตัวพุ่น
เนี่ยเดี๋ยวเขานะ
เนี่ยเรียกเสียงฟ้องตัวหนามันนี่
อ๋อ
อันนี้เพิ่นบ่เป็นหยังเนี่ยเพิ่น
เพิ่นบ่ว่าหยัง
ครับครับ
บ่เป็นหยัง
ครับ
คือผู้เฒ่าเพิ่นฟังไว้ตั้งโดนตั้งนานบัดนี้บัดผมมาเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังผมก็ต้นไหนมันหักผมก็มาเสริมแล้วก็เอาลวดหนามใส่
บ่มีปัญหากันเนี่ยจู้เนี่ย
อืมอืม
นี่บ่เพิ่นบ่เป็นหยัง
โอ้บ่ซื้อแดน
ครับ
จ้า
มันล้ำมาของเขา
ครับ
จ้ามันนำมา
อืม
คือหลักหัวหลักไม้ที่เห็นอยู่ในเสาปูนนั้นคือของผม
อืม
อันนั้นน่ะ
อืม
แล้ววันนี้หลักตัดออกของผมน่ะมันก็วางอยู่หลักใหญ่จังซี่
อืม
หลักใหญ่จังอันไอ้น้องนางอยู่ไหนแล้วใจผมน่ะอยากให้เอาหลักปูนหลักตัดออกของเขาน่ะเอาออกซะแล้วก็เอาหลักของผมฝังไว้ ปั๊บ หลักผมว่าหลักของผมฝังยุ่งที่หลักปูนเขามาฝังแอบกันซะเนี่ย
อืมอืม
ผมก็บ่ว่าหยัง
อยากให้เฮ็ดแบบนั้นว่ากันแล้วตอนพ่อตามพ่อเฒ่ามันมา
อืม
ตอนพอเฒ่ามานี่มันมาจ่าหญิงทางนี้
นี่ก็ว่ากันอีก ก็ได้ว่าอยู่มาจ่ายยิงสันอีก
อืม
มันจ่าหญิง
แบบไหน
จ้า
ปุ่นกอกปากทางนี้อีกคือกันบักปลัดนะ
ต่อหน้าพ่อตาเขานั่นนะ
จ้าต่อหน้าผู้ใหญ่บ้านเลย
พ่อตานา ผู้ใหญ่บ้านแล้วกับพี่ชายใหญ่พ่อตาเขาก็อยู่หั่น
อืม
เขาพูดว่ายังไง
เอามึงจะปากดีแล้วกูปืนยิงกอกปากมาแล้วกูสิปากแล้วมึงไม่แหวที่กูสั่งกันเลยวางสิ
อืม
มึงไม่แหวที่กูเฮ็ดหยังกันเลยวางสิ
มันก็ตั้งคนก็ตั้งใส่อารมณ์ล่ะเพราะว่ามันไปกับ
เออ
นั่นมันขึ้นสุดขีดแล้ว
ฉันบอกว่าที่น่ะฉันอยู่นี่ตั้งแต่ผัดเกิดก็เลยวางสิ
อืม
อยู่นี่แต่ผัดเกิดใหญ่อยู่นี่แต่ผัดเกิดแล้วสู่หัวก็มาอยู่แค่3 ปี ที่น่ะแล้วสู่ที่มาลู่เฉนลู่เดนหยังไปเอิ้นพ่อตาสู่มา